เกิดแก่เจ็บตายอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ว่าคนหรือสัตว์ต่างต้องพบเจอ สัตว์คือเพื่อนร่วมโลกของเรา เมื่อสิ้นลมหายใจหลายคนเหลียวแล จึงมีความคิดในการจัดงานศพให้กับสัตว์ Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด ไปชมคลิปกันได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ นะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาเคลื่อนศพนะครับของงูงอดไปยัง เมรุลอยนะครับอันนี้เราก็ได้ เตรียมรถนะครับสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือ Isuzu Space Cat ได้ นำร่าง เคลื่อนศพไปยังเมรุ พิธีนะครับอ่าอันนี้เขาก็เดินทางนะครับโดย รถกระบะนะครับ นี่เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับเราก็มา เคลื่อนศพ เป็นการจำลองนะครับในการ เคลื่อนศพไปยัง เมรุจำลองหรือว่าเป็นเมรุลอยในวันนี้นะครับ เราก็ทำทุกอย่างจำลองขึ้นมาให้สมจริงนะครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางเคลื่อนศพงูงอดมาถึงบริเวณฌาปนสถานเผาศพสัตว์ เพื่อทำการประชุมเพลิง ด้วยเมรุลอย นี่คือสถานที่ในการจัดงานนะครับ เราก็จะ นำหีบศพนะครับ ลงไปที่ ราชรถพญานาคนะครับซึ่งอยู่ด้านในนี่คือประตูทางเข้าบริเวณงานนะครับ ในการประชุมเพลิง ซึ่งเป็น งานที่ประดิษฐ์ขึ้นมาออกแบบนะครับฌาปนสถานเผาศพสัตว์ โดยมีสิงห์ทอง ต้อนรับอยู่ด้านหน้า นี่คือราชรถพญานาคนะครับในการเวียนรอบเมรุ นี่สถานที่เราจะมีนี่เมรุพิธีใหม่นะครับ เราจะเวียนรอบเมรุสามรอบนะครับทุกคนร่วมกันเวียนรอบเมรุสามรอบนะครับ เราเวียนรอบเมรุครบสามรอบแล้วนะครับ ราชรถพญานาค แล้วก็เคลื่อนมาบริเวณด้านหน้าเมรุพิธีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำโลงศพงูงอดขึ้นสู่เมรุพิธีใหม่นะครับ สวยงามอลังการมากๆนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่สำหรับจอดรถของผู้มาร่วมงานนะครับ เราก็จะจำลองสถานที่จอดรถนะครับ ก็จะมีรถยี่ห้อต่างๆนะครับ เป็นของเล่น ซึ่งอ่าเราก็สมมติว่า FC ทุกคนและผู้ชมทุกท่านมาร่วมงานประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ สมจริงมากครับ นี้เดี๋ยวเรามารีวิวสถานที่ในการประชุมเพลิงกันก่อนนะครับอ่าบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ซุ้มประตูทางเข้าฌาปนสถานเผาศพสัตว์ จะมีสิ่งทองมีประตู แล้วก็มีฐานต่างๆนะครับ มีดอกไม้ประดับ เพื่อความสวยงาม นี้เราก็ปริ้นมาจาก กระดาษแล้วก็ ทำให้เป็นสามมิตินะครับ ซึ่งมีความสมจริง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาด้านในเราก็จะพบกับอันนี้ก็เป็น ป้ายกำหนดการนะครับสำหรับการประชุมเพลิงวันนี้เราก็จะประชุมเพลิง ด้วยเมรุลอยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเมรุพิธีใหม่นะครับสำหรับทอดผ้าบังสุกุล ก็ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ มีความสวยงามแล้วก็ เราก็จะมีหญ้าอยู่ด้านหน้ามีบันไดสี่ทางนะครับ มีดอกไม้ประดับมีพวงหรีด จำลองแล้วก็มีการจุดเทียนธูปของประธานนะครับ ก็เป็น หีบศพที่อยู่ตรงกลางด้านในนะครับ ก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุล บริเวณด้านบนนะครับ ก็จะเป็น รูปทรงรูปร่างของเมรุพิธีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านขวาเป็นศาลาธรรมสังเวชนะครับ ของพระคุณเจ้าจำลองก็จะมาประกอบพิธีการสวดมาติกานะครับ เทศและ ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ นี่เป็นศาลา เณรบวชหน้าไฟในวันนี้นะครับอองค์ที่หนึ่งน้องธีรเดชพงเทศ น้องสุวนัทคำกอง และน้องจักรพัฒน์ดวงมโนนะครับ นายสุภโชคพรมแดง นี่ก็เป็นศาลานะครับของแขกผู้มาร่วมงานนะครับ อ่าเรียกว่าศาลามรณานุสติ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความตายนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นประธานนะครับและเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติก็จะมาอยู่ที่ศาลาตรงนี้นะครับ ก็สร้าง นะเป็นความคิดแล้วก็การออกแบบของ Krukook Artman นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกไม้จันทร์และผ้าบังสุกุลนะครับเพื่อทอดสำหรับ FC ที่เสนอชื่อเข้ามานี่คือบันไดสิงคู่ สู่เมรุลอยนะครับ นี่ก็จะเป็นควันสี ไว้อาลัยนะครับนี่นี่ก็คือเมรุลอยส่งสู่สวงสวรรค์นะครับ นี่ก็ทำไว้ นานแล้วนะครับอันนี้ก็ได้ถึงเวลาในการประชุมเพลิง บริเวณด้านหน้าก็จะมีดอกไม้นะครับ ประดับเพื่อความสวยงามแล้วก็มีพวงหรีดต่างๆแล้วก็จะมีการ มอบ พวงหรีดไว้อะไรนะครับตรงนี้เป็นศาลาแจกของชำร่วยนะครับจำลองอันนี้สร้างขึ้นใหม่ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวก็จะสร้างอีก หนึ่งหนึ่งอันนะครับ ซ้ายขวา นี่ก็เป็นบริเวณเมรุลอยนะครับซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ เรามาชมภาพมุมสูงนะครับในสถานที่ในการประชุมเพลิง งดงามและ สมจริงอลังการ นี่สร้างขึ้นเพื่อสัตว์นะครับ สัตว์ก็คือเพื่อนร่วมโลกของเรา เมื่อมันสิ้นลมหายใจ ไร้คนเหลวแล เราจึงมีความคิดในการจัดงานศพให้กับสัตว์ซึ่งเป็นคอนเทนต์ ของช่อง Krukook Artman เดี๋ยวก็จะมีการพัฒนาและปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆนะครับให้ถึง หนึ่งแสน subscribe จะมีการฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะครับ นะถ้าครูได้โล่เงินนะครับ ก็ฉลองแบบ เต็มที่นะครับ สวยงามสมจริงและสง่างามมากครับ นี่ก็คือการ รีวิว สถานที่ในจุดสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันหน่อยนะครับ อ่าก็จะเป็น พลุสำหรับ จุดไว้อาลัยงูงอดนะครับก็จะมีพลุต่างๆครับพลุวิดปั้งพลุพริกพลุไข่มังกรพลุผึ้ง ซึ่งเราได้จัดเตรียมอย่างเต็มที่พลุแฮร์รี่พอตเตอร์สามแท่งนะครับที่ไข่มังกร นี่คือพลุพริก ตัวมันก็จะแตกนะครับนี่คือพลุวิดปั้ง แฮร์รี่พอตเตอร์ก็สามสีแดงสามอันนี้พลุผึ้งแล้วก็ไข่มังกรก็วางบริเวณด้านหลัง ก็จุดในช่วงประชุมเพลิง นี่พวงหรีดไว้อะไรครับน้องการ์ตูนนะครับมอบให้หนึ่งพวงนะครับ พวงที่สองคือเด็กชายธนดลแซ่ลิมนะครับ พวงที่สามเด็กชายกิตินัทเจริญกาดครับ ต่อไปก็คือคุณสายยุทธ FC บ้านบัวหลวงนะครับ ผู้มอบศพงูงอด ตัวนี้นะครับ มาจัดงานศพนะครับ น้องณัฐวุฒิคงวัดใหม่ นี้เราก็จะเริ่มพิธีการทอดผ้าบังสุกุลของ FC นะครับที่เสนอชื่อเข้ามาสอง อ่าสองที่ด้วยกันก็คือ TikTok กับใน YouTube นะครับ ต่อไปเป็นงานจุดเทียนธูปเพื่อบอกดวงวิญญาณนะครับ เราให้เจ้าภาพประธานนะครับ จุด เราต้องจุดเทียนก่อนนะครับ แล้วเราก็จุดธูปหนึ่งดอก ธูปหนึ่งดอกก็เปรียบเสมือนการ ไปคนเดียวมาคนเดียวนะเวลาเราเสียชีวิต นะเกิดมาก็มาคนเดียว ตอนตายเราก็ไปคนเดียว เราก็เลยใช้ธูปหนึ่งดอก ต่อไป เดี๋ยวเราจะ ประกอบพิธีการ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งนะครับ คนที่หนึ่งเด็กชายพุทธิพัฒน์ คนที่สองน้องมิว คนที่สามน้องนภัส คนที่สี่น้องนิว คนที่ห้าน้องเฟรน คนที่หกน้องเอลี่ คนที่เจ็ดเด็กชายจิตติพัฒน์ คนที่แปดน้องต้นกล้า ทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่หนึ่ง กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
วัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองนะครับ น้องเทิดศักดิ์ครับ คนที่สองน้องเตอร์ คนที่สามน้องก๊อบแก๊ป คนที่สี่น้องตันศรีสุบัติ คนที่ห้ากู้ภัยสมาคมพุทธประทีปคนที่หกเมืองดอกบัวงาม เด็กชายเจษฎากร น้องอาชิตพล โดนขู่อาฆาต และน้องท็อป ทอดผ้าบังสุกุลครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
วัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามครับ คนที่หนึ่งน้องถาพนพงศ์ คนที่สองน้องพี คนที่สามน้องสมาย คนที่สี่น้องส้ม คนที่ห้าน้องธนวัฒน์ คนที่หกน้องรัชพลขันดวง คนที่เจ็ดเด็กชายทวีศักดิ์ แปดน้องอาเจ้ เก้าครูนิตยาแมรี่ และสิบเด็กชายอนุสรณ์ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปาสโมสุโข
ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่ครับ คนที่หนึ่งน้องเจ คนที่สองน้องมอสโมวัน คนที่สาม I am not good at it สี่น้องภูตะวัน ห้าน้องปังปอน หกเด็กชายจักรพัฒน์ เจ็ดน้องบอส แปดจักรพัฒน์ดวงมโน เก้าน้องเวฟ และสิบน้องแก๊ปครับ ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปาสโมสุโข
ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ห้าครับ คนที่หนึ่งน้องธนโชติ คนที่สองน้องไอริน คนที่สามน้องเป้ คนที่สี่น้องรุ่งฤดีทองทิพย์ คนที่ห้าน้องไนท์คำหมากใหญ่ คนที่หกน้องเอยลี่ คนที่เจ็ดน้องเฟรน คนที่แปดน้องอชิตะ คนที่เก้าน้องธนพัฒน์คาสาราช สิบน้องภูริพัฒน์กองเสน
Wow.
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปาสโมสุโข
เราต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หกครับ ดังมีรายนามต่อไปนี้น้องณัฐวุฒิพงษ์วัฒน์ คนที่สองเด็กชายกิตินัทเจริญกาศ สามเด็กชายพนชาติบุญผ่อง คนที่สี่น้องณรงค์วงศ์กันทะ คนที่ห้าน้องเฟิร์สแอนด์คิดแคท คนที่หกเด็กชายธนาทิพย์ชมชื่น เด่นเจ็ดเด็กชายวรรณพงศ์สุบิน คนที่แปดน้องมาลัยทองคุ้มทอง คนที่เก้าคุณมนจากกาญจนบุรี ทอดผ้าบังสุกุลครับ
Wow.
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปาสโมสุโข
เราต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่เจ็ดครับ คนที่หนึ่งน้องแก้มใสชาแนล คนที่สองไซมอนเวน คนที่สามน้องโพดลที่นัน คนที่สี่น้องการ์ตูน กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
สังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่แปดครับ คนที่หนึ่งน้องนรงค์ คนที่สองสมาคมเชิดสิงโตเขานก คนที่สามนายสุประโชคพรหมแดง คนที่สี่น้องชนะพลวงกันทะ ห้าเด็กชายกฤษดาสาคร หกผู้ชมคลิปทุกคนนะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
วัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่เก้าครับ คนที่หนึ่งน้องเทวฤทธิ์ คนที่สองกิตติพัฒน์นุชนาถ คนที่สามนายสุรพจน์สงวนคำ คนที่สี่ร้านดอกไม้ปิยพลณลำปาง คนที่ห้าน้องก้องฟ้าสวัสดี กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
วัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไปเป็นผ้ามหาบังสุกุลนะครับ เป็นชุดสุดท้ายครับ คนที่หนึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบนครศรีธรรมราชนายสุพจน์ สงวนคำสองนายสายยุทธ เอฟ ซี บ้านหนองบัวสามเด็กชายวรรณพงศ์สุบิน คนที่สี่ Krukook Artman คนที่ห้า เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คนที่ไม่มีชื่อก็ทุกคนครับ น้องสุพนัทคำกอง คนที่เจ็ดน้องยูโด ทอดผ้ามหาบังสุกุลทุกคนเลยนะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลครับ
วัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติ เตสังอุปสโมสุโข
นะครับทุกคนก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่มีส่วนร่วมในคลิปนะครับก็เสนอชื่อเข้ามาได้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับต่อไปเราก็จะนำโลงขึ้นสู่เมรุลอยเพื่อประกอบพิธีการประชุมเพลิงนะครับ เดี๋ยวขอเชิญเจ้าหน้าที่นะครับนำหีบศพนะครับขึ้นสู่เมรุลอยนะครับ เพื่อทำการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพ แล้วก็ทำการประชุมเพลิงจริงในลำดับต่อไปนะครับ นี่ก็คือเมรุลอยของเราซึ่งจะส่งสู่สวงสวรรค์ในลำดับต่อไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะนำหีบศพนะครับขึ้นสู่เมรุลอยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาร่วมกัน ส่งดวงวิญญาณของงูงอดนะครับ ด้วยเมรุลอยหลังนี้นะครับ อ่านะครับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเปิดฝาโลงเพื่อล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพครับ สับปะเลอนะครับ เปิดได้เลยครับอันนี้ก็คือศพงูงอนะครับเราก็จะล้างน้ำมะพร้าว เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพ เดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะเริ่มพิธีการ ประชุมเพลิงจริงนะครับอันนี้ก็คือดอกไม้จันทร์นะครับสำหรับประชุมเพลิง ก็จะมีผู้ที่นำไปวางก็คือเด็กชาย ธีระเดชวงเทศ นะครับเดี๋ยวเราก็จุดจุดพลุควันสีนะครับเพื่อไว้อะไรกันก่อนนะครับ นะครับการจุดพลุไว้อะไรนะครับนี่เป็นพลุควัน ซึ่งจะ แสดงถึง การไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย และสร้างบรรยากาศแล้วก็ ให้ทุกคนได้ระลึกถึงเจ้างูงอดนะครับเป็นสัตว์ ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับเป็นตัวเล็กๆมันก็ได้เสียชีวิตเราก็จัดงานศพ ให้กับ มันนะครับ นี่ควันค่อนข้างเยอะ จุดทั้งหมดสองอันนะครับ ในงานพิธีการจัดงานศพต่างๆนะมันจะเป็น เป็นชาวบ้านนะครับหรือเป็นที่เป็นคนเขาก็จะมีการจุดพลุเพื่อไว้อาลัย บ้างนะครับ อันนี้เราก็เลียนแบบจากงานศพของคน นี้เราก็จะนำดอกไม้จันทร์นะครับต่อไปเป็นการประชุมเพลิงจริง งูงอดกับสวรรค์นะครับ เจ้าหน้าที่ประชุมเพลิงนะครับจุติจุดตังอรหังจุติ ขอส่งดวงวิญญาณเจ้างูงอดไปสู่สวงสวรรค์ และไปสู่ภพภูมิที่ดี เราก็ แผ่เมตตาให้มันนะครับ นี่เราก็เริ่มประชุมเพลิงจริงนะครับ จะใช้น้ำมันนะครับในการ ราดที่ตัวเมน นี้ไฟก็ลุกค่อนข้างจะ ดีนะครับนี่อากาศร้อนด้วย เราก็มาร่วมกัน ส่งร่างของเจ้างูงอดไปสู่สวงสวรรค์นะครับ นี่เป็นพิธีหนึ่ง ในการ จัดงานศพให้กับสัตว์นะครับก็คือเป็น
จุดได้เลย
พิธีการประชุมเพลิง
เอา
เราจะมีทั้งเมนแบบสร้างกับเมนแบบเมนลอยนะครับนี่เป็นของแบบภาคกลาง แล้วจุดพลุไว้อะไรกันนะครับ พลุวิทปั้งเป็นลูกแรกนะครับ ผู้จุดก็ ก็คือหลานครูกุ๊กนะครับ ชื่อว่าน้องฟิล์ม นี่ก็เรียนอยู่ม หก นะครับ เมนได้ล้มลงมานะครับก็ตกใจนิดนึง อ่านี่ต่อไปก็จุดพลุวิทป้างอีก หนึ่งนัดนะครับ ขอให้ไปสู่สวงสวรรค์นะครับ เมนก็ไหม้ค่อนข้างดีนะครับเป็นกระดาษ ต่อไปเป็นพลุพริกนะครับทุกคน ขอให้ไปสู่สุคตินะครับนัดนี้
และมังกรไข่มังกร
ต่อไปเราก็จะจุด ไข่มังกรนะครับ นี่ก็มี เมนหลายแบบนะครับที่ครูได้สร้างขึ้นมา นี่เราก็ทำเพื่อ เอฟ ซี นะครับแล้วก็เป็นการไว้อาลัยสัตว์นะครับ เราก็จะมีการจุดพลุไว้อาลัยแบบนี้ อ่าก็ค่อนข้างจะทุกคลิป เพื่อให้ทุกคนได้
ถ้าทัน
เห็นเขาเรียกว่า ขั้นตอนของการจัดงานศพ
ไม่ทันไม่ทัน
แล้วก็ทำเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน ก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ เป็นการจำลองนะครับทำทุกอย่างแบบอันเล็กๆนะครับ แบบจิ๋วๆครับตอนนี้เราก็ทำการจุดพลุไว้อะไร ไปเรื่อยๆนะครับคนก็รับชมกัน เพื่อความบันเทิงนะครับ อ่าผุพึ่งไปแล้วครับเมื่อกี้ นี่เมรุพิธีก็สวยงามนะครับอันใหม่ จะมีศาลาเองนะครับที่กำลังทำอยู่ นี่มีเมนอีก อ่าสองอย่างก็จะมีเมนดอกไม้กับ เมนปากกระบาลนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็น เมนปากกระบาลนะครับเป็นการจัดงานศพของภาคเหนือ ถ้าใครอยากจะเสนอชื่อเข้ามานะครับก็เสนอชื่อมาใต้คลิปนะครับอยากมีส่วนร่วมต่างๆทอดผ้าบังสุกุลเป็นเจ้าภาพ นะครับในการจัดงานศพในครั้งหน้านะครับ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยครับ ต่อไปเป็นผู้แฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นแบบพุ่งนะครับสิบห้านัดนะครับ ไปชมความสวยงามกันเลยครับ ทำเพื่อ FC ทุกคนนะครับและผู้ชมทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe หรือกดติดตามก็อย่าลืมนะครับ เราสร้างทุกอย่าง เหมือนจริงนะครับแล้วก็ ค่อนจะเป็นเอกลักษณ์ของ Krukook Artman ครูก็เป็นครูสอนศิลปะนะครับแล้วก็มีความสามารถทางด้านการประดิษฐ์แล้วก็ลองออกแบบ แล้วก็สร้างขึ้นมา เพราะมันก็ไม่ยากนะครับ เพราะถ้าเรามีความพยายาม มีความตั้งใจ เราก็สามารถทำทุกอย่างได้ ก็บางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ ถูกต้องตามเขาเรียกว่าประเพณีหรือว่าการจัดงานศพก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้เราก็สร้างกึ่งเขาเรียกว่า กึ่งเหมือนจริง นี้ต่อไปเราก็จะจุด แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง Krukook Artman เอาไปชมพลุชุดสุดท้ายกันนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ อีกสองอันนะครับก็เป็นสามสิบนัด นี่ก็เกิด ขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวครับพลุ เกิดการล้มนะครับนะครับยิงไปทางบ้านแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นการติดไม่ค่อยแน่นนะครับของหลาน อ่านะครับก็เสร็จสิ้นพิธีนะครับในการประชุมเพลิงเจ้างูงอดกลับสวรรค์ในคลิปนี้นะครับ นี่ก็คือ นะ เมนแล้วก็เจ้างูงอดนะครับก็ได้เผาไปเรียบร้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่จากการจัดงานศพให้กับสัตว์นะครับถ้าผิดต้องขอโทษและโกรธก็ต้องให้อภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน ยังมีคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้กดรับชมทางช่อง Krukook Artman นะครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน